สวัสดีค่ะ ขอความในใจของเขาที่อยากบอกคุณค่ะ ความในใจที่เขาอยากบอกคุณในเวลานี้ Two of Cups ค่ะ ความในใจที่เขาอยากบอกคุณในเวลานี้ค่ะ The Moon ความในใจที่เขาอยากบอกคุณในเวลานี้ Page of Fire คุณรู้ไหมว่าเขารู้สึกผูกพันกับคุณมากๆในตอนนี้ มันมีความผูกพัน มันมีความเชื่อมโยงถึงถึงคุณ ความรู้สึกถึงการฝันถึงการรอคอย อยากที่จะได้เป็นคนรัก อยากที่จะได้เป็นคู่รักคู่ชีวิตกับคุณ มันมีความรู้สึกอึดอัด มันมีความรู้สึกการส่องหา การมองหา การจินตนาการ ความฝันต่างๆนานามากมายระหว่างคุณและเขา มันมีเรื่องราวของการลุ้นของการรอคอยในเรื่องของความรักคู่รัก ความรู้สึกผูกพัน ความรู้สึกต้องตาต้องใจ รู้สึกว่าใช่